หนุ่มสาวใจหาย ทำงานวันสุดท้าย ปิดตำนานพานาโซนิค โรงงานย้ายไปเวียดนาม หลังบริษัทพานาโซนิคประกาศปิดโรงงานผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าในไทย และรวมการผลิตเข้ากับโรงงานที่ใหญ่ขึ้น ในประเทศเวียดนาม เพื่อประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้น เพจสังคมโรงงานรายงานว่า วันนี้เป็นวันสุดท้ายของพนักงานที่จะเข้ามาทำงานในโรงงานพานาโซนิค โดยเขียนข้อความระบุว่า ปิดตำนานพานาโซนิค นิคมเวลโกรธ รุ่นสุดท้ายตู้เย็นย้ายฐานไปเวียดนาม โชคดีครับผม หดหู่ใจขับผ่านทุกวัน สู้ๆ ทั้งนี้พนักงานโรงงานได้ถ่ายภาพร่วมกัน พร้อมเขียนเสื้อเพื่ออำลา และเพื่อเป็นที่ระลึกกันอีกด้วย ว่าครั้งหนึ่งได้ทำงานด้วยกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ